สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม วันนี้ก็บ่าวรันก็จะออกมาหาตีปลาช่อนเหมือนเดิมครับผม มาเทสเหยื่อใหม่นะครับผม นี่ครับผม 3.5 เซนนะครับผม นะครับผม เห็นไหม 3.5 เซนครับผม เดี๋ยวจะใช้รุ่นนี้ครับผม 3.5 เซน เบ็ดเบอร์ 1 เหมือนกันครับผม เบ็ดเบอร์ 1 BK เบอร์ 1 เบ็ดหลิวสองตัวนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยครับผมว่าวันนี้สิมีแต้มหน่อยหลายปานใดครับผม จะได้แต้มหรือเปล่า <laughs> ก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องบ่าวรันไทบ้านนำด้วยครับผม โอเคครับผม ไป อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวรันด้วยนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันเลยครับผม สิมีแต้มบ่ โอเคครับผม
มุดโคลนมาเลย ไม้แรกเลย ไซส์ใหญ่ด้วยนะ อื้อหือ ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โห น่าจะเกือบโลได้นะเนี่ย ตัวนี้ เนี่ย กบยางตัวใหม่นะครับผม 3.5 เซนนะครับผม กบน้ารัน โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม แจ่ม สวยๆ โอเค